สวัสดีครับ วันนี้DooVelaจะมารีวิวนาฬิกา TAG Heuer นะครับ วันนี้จะเป็นรุ่น Formula วัน นะครับ รหัสรุ่นก็คือ CAZ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เป็นระบบถ่านนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถจับเวลาได้นะครับ โครโนกราฟนะครับ ก็มีฟังก์ชันการจับเวลา เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันเป็นส่วนๆไปนะครับ เริ่มกันที่หน้าปัดนะครับ ขนาดหน้าปัดไม่รวมเม็ดมะยมนี่จะอยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขอบนี่จะเป็นขอบฟิล์มนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ส่วนตรงหน้าปัดนาฬิกา จะเป็นสี Blue Sunray นะครับ ซึ่งสี Blue Sunray เนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือสีน้ำเงินที่เวลาตกกระทบกับแสงนะครับ มันก็จะมีมุมมีลักษณะสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือมันจะดูมีมิติแล้วก็มีลูกเล่นนะครับ เข็มที่กำลังเดินอยู่นี่ครับ เข็มใหญ่ๆเป็นเข็มสีส้มนะครับ ก็คือเป็นเข็มจับเวลานะครับ เมื่อกดจับเวลามันก็จะเดินนะครับ กดที่หยุด กดอีกทีก็จะเดิน วงเล็กด้านขวามือนี่จะบอกวินาทีนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการจับเวลาในหนึ่งส่วนสิบวินาทีนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นการจับเวลาในหน่วยนาทีนะครับ พอเข็มเข็มยาวเนี้ยสีส้มเนี่ยครับ พอมันเดินไปถึงหนึ่งนาที เข็มไอ้ตัวนี้ก็จะขยับนะครับ อันนี้รีเซ็ตนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ศูนย์ อันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ อันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์นะครับ เม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ขันเกลียวเด้งออกมา ตั้ง เวลาขันคืนก็ดันพร้อมกับหมุนนะครับ ขอบ bezel นี่จะหมุนไม่ได้นะครับ เป็นแบบ fix นะครับ สายก็จะเป็นสายลายด้านนะครับ ส่วนตรงนี้สามารถจะเปิดออกมาได้เพื่อให้มีข้อสายเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเอาไว้ใส่กับชุด rash guard เวลาลงดำน้ำหรืออะไรนะครับ มาดูที่ฝาหลังนะครับผม ฝาหลังตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับ โฟกัสก่อน ครึ่งหนึ่งนี้ก็จะเป็นตารางลายหมากรุกนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ TAG แบบใหม่ละ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ จะเป็นโลโก้ TAG แบบใหม่ ตัวเรือนนี้ด้านข้างนี่เป็น เงานะครับ บานพับจะเป็นแบบ double lock นะครับ ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ล็อกหนึ่งครั้ง ถ้าไงผมขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ